พลอยถอยรถคันใหม่ป้ายแดงสุดหรู สำหรับดารานักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์ และนักร้องหนุ่มแรปเตอร์ชื่อดังโต้งทูพี ที่ช่วงนี้ทั้งโต้งและพลอย เป็นคู่รักที่กำลัง in love และมีเรื่องราวดีๆ ทั้งด้านการงานการเงิน โดยล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ได้ถอยรถคันใหม่ป้ายแดง เป็นรถหรูสุดเท่ Mercedes-Benz จี สี่ร้อย ดี ราคาเฉียด สิบ ล้าน ซึ่งพลอยนั้นได้ไปรับรถด้วยตัวเอง และได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมได้ตั้งชื่อให้รถคันนี้ที่เป็นลูกสาวคันใหม่ว่า น้องเขียวหวาน พร้อมได้บอกว่าเป็นเด็กดีนะคะ ชื่อนี้แดดดี้ตั้งให้